สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์สำหรับ EP นี้เป็นของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนตุลาคม 2565 สำหรับดวงการงาน การเงิน ความรัก จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีธนู คุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะ ที่แปลว่าการงานหลัก ในตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีธนูจะปลดล็อกชีวิตอย่างแท้จริง เพราะเป็นช่วงที่ดวงค่อนข้างจะดีเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน และความรัก ในเรื่องของการงาน ดาวพระพุธเจ้าเรือนการงาน ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคม จะมีการโคจรย้ายมาอยู่ที่เรือนภพการงาน อยู่ที่บ้านของตนเอง ย่อมส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความผ่อนคลาย ความสบายอกสบายใจ แล้วก็เรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงาน ช่วงตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ ชาวลัคนาราศีธนู ใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ มีโอกาสได้งานที่ดีตามที่หวังตามที่ตั้งใจ โดยเฉพาะดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพแห่งความสำเร็จ ได้มีการโคจรมาอยู่เรือนภพการงาน อยู่ร่วมกับดาวพระพุธแล้วทำให้โอกาสวาสนาด้านการงานจะมีเข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะใครที่กำลังรอคอยโปรเจกต์ใหญ่ๆ เรื่องของการงานจะมีโปรเจกต์งานดีๆเข้ามาให้คุณรับผิดชอบหรือว่าดูแล และนอกจากดาวพระอาทิตย์แล้วก็ยังจะมีดาวพระพุธเจ้าเรือนโชคลาภมาอยู่ร่วมด้วยทำให้โอกาสทางการงานการเงินจะมีเข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว หวังผลประโยชน์กำไรจากการค้าขายการลงทุน จะมีโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ รวมไปถึงใครที่เป็นพนักงานประจำก็มีโอกาสดีๆในเรื่องของค่าคอมโบนัส เรื่องของเป้าหมายยอดขาย เดือนนี้ก็มีโอกาสที่ยอดขายจะถล่มทลาย มีเกณฑ์ได้ค่าคอมค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนสำหรับใครที่กำลังหวังในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ในเดือนนี้มีโอกาสจะได้รับการพิจารณาเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรือว่ามีโอกาสในการทำงาน มีช่องทางในการทำงานที่จะไต่เต้าไปสู่ความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ ก็จะมีเข้ามาในช่วงของเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ และพอมาในช่วงของวันที่ 23 ตุลาคม ดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานจะโคจรไปอยู่เรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภการเงิน เงินพิเศษ ยิ่งตอกย้ำไปอีกว่าดวงวาสนาการงานชาวลัคนาราศีธนูจะค่อนข้างดี โดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์กำไรจากการค้าขายการลงทุน จะมีเข้ามาเป็นที่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นสรุปโดยภาพรวมชาวลัคนาราศีธนู ในตลอดทั้งเดือนตุลาคม 2565 มีเกณฑ์ที่ดวงการงานจะรุ่งพุ่งแรง มีโอกาสประสบความสำเร็จในงานของตน มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง รวมไปถึงการค้าขายการลงทุนการทำธุรกิจก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภการเงินเข้ามานั่นเองค่ะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนู ประสบความสำเร็จความสมหวังในสายงานอาชีพของตนเองทุกๆท่านเลยนะคะ ดวงการเงินชาวลัคนาราศีธนู คุณมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลัก ในช่วงของวันที่ 11 ตุลาคมเป็นต้นไปดาวการเงินของชาวลัคนาราศีธนู จะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติ ทำให้ในเรื่องของการเงินจะมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ใครที่กำลังรอคอยเงินเก่าๆ โดยเฉพาะเงินที่ถูกเพื่อนยืมไป ทวงถามไม่ได้คืนสักที ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไป มีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวัง ส่วนดาวโชคลาภคือดาวพระศุกร์ในช่วงของต้นเดือนยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพการงานส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่มาจากการลงทุน การทำงาน จะมีรายได้เข้ามาเป็นที่น่าพอใจ และดาวการเงินประจำ การเงินหลักก็จะกลับมาเดินหน้า ทำให้ในเรื่องของการเงินหลักก็ส่งผลในเรื่องของความมั่นคง ส่วนดาวโชคลาภก็ไปอยู่เรือนภพการงาน ตรงนี้ก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มาจากการลงทุน การทำงานนั่นเองค่ะ และพอมาในช่วงของวันที่ 18 ตุลาคมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพแห่งความสำเร็จ ก็จะโคจรมาอยู่เรือนภพโชคลาภ ทำให้ดวงการเงินจากเดิมที่ดีอยู่แล้วก็จะดีมากยิ่งขึ้นไปอีก แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ 1 กับ 8 เป็นคู่สุริยคราส ตรงนี้ต้องระวังเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องให้ดีๆนะคะ มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าลูกน้องอาจจะหักหลังหรือโกงเงินเราได้ และพอมาในช่วงของวันที่ 21 ตุลาคมดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพลาภะจะโคจรมาอยู่เรือนภพโชคลาภ ช่วงนี้ทำให้ในเรื่องของดวงวาสนาการเงินจะดียิ่งขึ้นไปอีก โดยเฉพาะการลงทุนหวังผลประโยชน์กำไร แต่ดาวพระราหูก็ยังเล็งมาทำให้ในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องยังคงต้องระมัดระวังอยู่ และที่สำคัญ8กับ6เล็งกันเป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมาช่วงนี้ทำอะไรต้องมีสตินิดนึงอย่าทำอะไรตามอารมณ์ตนเองมากนักเพราะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกได้ง่ายต้องพยายามตั้งสติให้ดีๆและพอมาในช่วงของวันที่ 23 ตุลาคมดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานจะโคจรมาอยู่ร่วมด้วยอีกหนึ่งดวงทำให้เรื่องของการเงินจากการลงทุนการทำงานยังคงดีอยู่เรื่อยๆและเพิ่มเติมมาก็คือช่วงนี้จะได้เซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อดีลงานการพูดคุยเจรจาเรื่องของผลประโยชน์การงานจะสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีนะคะซึ่งหากใครต้องการจะกู้ยืมเงินเซ็นเอกสารสัญญาเกี่ยวกับสินเชื่อไฟแนนซ์เพื่อการลงทุนด้านการงานมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการกู้ยืมค่ะเพราะฉะนั้นสรุปโดยภาพรวมดาวการงานดาวการเงินค่อนข้างที่จะเดินดีและมักจะเดินคู่กันไปส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จด้านการเงินชาวลัคนาราศีธนูหากถ้าเกิดทำดีๆในช่วงของเดือนตุลาคมมีเกณฑ์จะได้เงินเยอะมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินหรือสามารถยกระดับฐานะทางการเงินของตนเองได้เลยนะคะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องการเงินทุกๆท่านเลยค่ะ ดวงความรักชาวลัคนาราศีธนูนอกจากดาวพระพุธจะเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะยังเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนีที่แปลว่าคนรักคู่ครองในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ดาวพระพุธไม่ได้ตกภพเสียอะไรแถมอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ซึ่งดาวกลุ่มนี้เป็นกลุ่มดาวพิเศษส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศความโดดเด่นความมีเสน่ห์ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นอย่างมากโดยเฉพาะดวงความรักมาอยู่เรือนการงานและโชคลาภหากใครที่เป็นคนโสดช่วงนี้จะได้แฟนเป็นคนที่ทำงานหาเงินเก่งหรืออาจจะได้แฟนรวยกว่าตนเองมีฐานะทางสังคมที่สูงกว่าเราก็ได้ ยิ่งที่เรือนภพปัตตนิมีดาวพังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะที่แปลว่าการริเริ่มการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำให้ดวงวาสนาความรักช่วงนี้คนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาสารภาพรักหรือมีโอกาสจะได้ตกลงปรงใจคบหาดูใจใครสักคนหนึ่งแบบจริงๆจังๆโดยเฉพาะคนที่สถานะไม่ชัดเจนเพราะที่ผ่านมาดาวความรักมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังทำให้ความรักเกิดมีปัญหาหรือเกิดความล่าช้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ แต่จากนี้เป็นต้นไปสถานะความสัมพันธ์ก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้น มีโอกาสพัฒนาจากคนรู้จักเป็นคนรู้ใจ จากคนรู้ใจกลายเป็นคนใกล้ชิด ซึ่งอย่างไรแล้วดวงความรักในตลอดทั้งเดือนตุลาคม ดาวความรักไม่ได้ตกภพเสียอะไร ทำให้อุปสรรคปัญหาหรือศัตรูคู่แข่งเกี่ยวกับความรัก ไม่มีมาเบียดเบียนอย่างแน่นอนค่ะส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว แน่นอนว่าช่วงนี้ดาวการงานกับดาวการเงินเดินโคจรดี เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูจะสนใจใส่ใจเรื่องของการทำมาหากิน การหาเงิน หากทำอะไรร่วมกับคนรักคู่ครองจะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีเป็นอย่างมาก มีโอกาสที่จะยกระดับฐานะความร่ำรวย หรือฐานะครอบครัวให้มีความร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองค่ะซึ่งอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน ดาวความรักเดินดี ดาวการงาน ดาวการเงินก็เดินดีด้วย มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องการงาน การเงินความรัก ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ อย่างไรเมขลาพยากรณ์ก็ขอให้กำลังใจชาวลัคนาราศีธนู โดยเฉพาะคนโสดได้เจอคนรักคู่ครองที่ดีคนที่จะมาเติมเต็มความสุขในชีวิตคู่ให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ และสำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมา ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ